อะไร เอาแม่ <laughs> ฆ่าฆ่าหลังเลย เออ
ลูกมัน
วางลูกกูลงเดี๋ยวนี้
หาลูกมัน
เออขาลูกมาเลย วางลูกกูลงเดี๋ยวนี้ เออ วางลูกสวยลงเดี๋ยวนี้เจ้าลูกหนูไปใส่คะ
หาลูก
ยังไม่อยู่หลังยังไม่อยู่หลังเดี๋ยวยัง
ฆ่าทิ้งเลย
เออ
ฆ่าทิ้ง
อย่าลูกใครไป
ใส่ละแม่มันน่ะเอานี่เด้อ บ่บ่ให้
อุ้มไปอุ้มไปอุ้ม เออทางพี่ ทางพี่บ่แมนเออ ทางพี่ บ่แมนไปเล่นก้อนไปเล่นกันไปเล่นคอนเทนต์นี่ก้อนทางพี่เอาเอาลูกมาขึ้นเลยเออเอาลูกมาขึ้นจมแบบเอาลูกเบิ้งให้ว่างคอนเทนต์กันบอกว่าให้บอกว่าเอาลูกกูขึ้นจังสิได้เอาสามสองหนึ่งเว้า
หาลูกมัน
เอาไป เอาลูกกูขึ้นมาเออเล่นอีกแสดงอีกแสดงอีก เอาลูกกูขึ้นมา เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวจะพาไปเล่นอื่นเออไปสร้างคอนเทนต์ก่อนบอกว่าเอาลูกกูขึ้นมาจังสิเด้อเออเอาเลยเอาลูกกูขึ้นมาสามสอง เอาไหมอุ้มไหมอุ้มไหม เออเออ ไปลูกไปไปไปลูก
หาลูกมันเลย
อยากไม่หมดคอนเทนต์เอาใหม่เอา ห้องให้มันเสียงแห้งๆกว่านี้แล้วก็บอกว่าเออเอาสวยเขาสวยถูกต้องอ่ะเอาลูกขึ้นมาลูกขึ้นมาก็เออ เออแสดงไปแสดงไปเออ โกงดักก็นี่เออ เออ เอาลูกกูขึ้นมาวางสิเอาลูกกูขึ้นมา
เอาเอาเอา
เออ
ขึ้นแล้ว
เอาลองอุ้มขึ้นด้วยนี่ลองอุ้มขึ้นด้วยนี่พี่พรอุ้มก่อนอุ้มก่อน เสียงดังยังเลยวะอยากเล่นด้วย เอ้ยเดี๋ยว คลิปนี้บ่มีมึง คลิปนี้เดี๋ยวแป๊บ คลิปคลิปนี้บ่มีมึงคลิปนี้บ่มีมึงมึงออกไปก่อนคลิปนี้บ่มีมึงคลิปนี้บ่มีมึงบ่เอามึงดังพอแล้วเอาบักเจ้ากัน เอาต่อต่อต่อ เอาต่อเออถูกต้องแล้วเขาเจ้าต้องเสียงดังกว่านี้แล้วบอกว่า เอาลูกกูขึ้นมาโอเคสามสองหนึ่งเอาเลย อุ้มอุ้มอุ้ม คนอุ้มกันจีนักแล้วทางนี้ บ่แมนอ้วอันบ่แมนเฮานะเอ้ยบ่แมนเอาอันอัน ไปเขาสักเล่นอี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 กเร็วเร็วเร็วคลิปนี้มันต้องดังเออเล่นเอ้ยเล่นคือเก่าถูกต้องถูกต้องสามสองหนึ่งห้องห้องไหมเออห้องเลย ต้องเล่นเล่นอย่าเอาจริงอย่าใส่อารมณ์จริงบอกเขาเจ้ามันยังเหรียญเล่นมามันฟังความบอนะเขาเจ้าไปพูดก่อนเออเดี๋ยวเขาเจ้ากลับมาใหม่นะเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามเทคใหม่นะ อีสะสวะสากมึงมาเกียงมาของฮู เออเขาไปแล้วอภิบอลอุ้มใหม่หน่อยอุ้มขึ้นหลังด้วยล่ะเกียร์ขึ้นหลังมันให้อุ้มโยมันให้อุ้มโย
มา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 
มันน่ารักกระดอบางนี่ พาดบาพาดบา เออเอาพาดบาใหม่พี่พรพาดบาใหม่มันไม่กัดรับประกันได้มันไม่เคยกัดผมเลย
ถ้ามันกัดคอยดิ
ก็ก็ก็เออมันไม่เคยกัดผมมันเคยกัดผมอยู่ดิวะบอกกัดผมเลี้ยงมาตัวนี้จังได้กับบอกกัด
แล้วมันเอ็ดจังไดมันจะสิขึ้นมาเด้
อุ้มขึ้นบาเลยเราต้องใช้ความเราต้องแบบว่าใช้ความรักขึ้นกับมันก่อนตัวนี้นะ เออเห็นไหมเออโอ้มันนิดเดียวก็ได้มันอยากอ่อน
เขารักเขารักข้าวเหนียว
มึงกันอ่อนละถ้วยลงกันเนาะ เร็วๆตัวแสดงอ่ะอย่าเพิ่มไปอย่าเพิ่มไป
โอ้มาหาพรมาหาพรพรพาไปเที่ยวพรพาไปเที่ยวไปลูกไป
เออ
พรพาไปเที่ยวไปพรพาไปเที่ยวเนาะพาไปเที่ยวดีกว่าเที่ยวดีกว่า
โอ้บ่ขึ้นเลย เจ้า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 อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว แค่บ้ารอบนี้ จะตัวดิพร้อมแล้วเอาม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 าใหม่มาใหม่ บางนี้ กูเบิ่งส่งมันมาอยากเล่นน้ำกูแล้ววะ <laughs> เออโอเคมึงสัญญาแล้วเด้อคลิปนี้ อืม ไปมาเลยเอออุ้มแล้วเว้ยเฮ้ยเจ้าอุ้มแล้วเอาอีกเพลงนึงเอากูเล่นอีกเลยนะกูเล่นเอาเล่นเล่นต่อเลยเอาเลย เอาเมียกูคือพม่าบัดนี้กูก็เล่นคนเดียวว่า เอาบางนี้มึงเอาแท้บอกเขายังมาคอนเทนต์ บางนี้มันเอาแท้ลูกไม่ต้องเล่นน้ำมันไปกูพอมึงเลยนี่ ไม่ต้องเล่นน้ำมันไม่ต้องเอาแท้ไม่ต้องเล่นน้ำมันพ่อพ่อพ่อ วางมันลงเลย นั่นละที่มันแบบกันละเออ เก่งหลายนางนั่นละมึงมักปีนทึ่งๆเออ รู้สึกอยู่สูงมาเนี่ยอยู่นั่นละ อ่ะแม่ ต่อย